พี่ป๊อกเขาเคยเอานาฬิกามาให้ผม service ให้อะครับ แต่บังเอิญมันเป็นความสื่อสารที่แบบผิดพลาดของผมเองอะครับ แล้วในนาฬิกานั้นอะมันมี activity ที่พี่ป๊อกเพิ่งไปวิ่งฮ่องกงร้อยมา แล้วมันก็ถูกล้างออกไปหมดเลย เรามีความรู้สึกว่าพี่เขาก็ไม่โกรธแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่เคลียร์สำหรับตัวเราเอง แล้วก็พอดีงานที่เขาใหญ่ร้อยเนี่ย พี่ป๊อกเป็น co-founder ด้วย ความรู้สึกส่วนตัวครับ ถ้าเรา ถ้าเราทำเงินเพื่อนหาย เราก็ควรจะเอาเงินคืนเพื่อนถูกไหมครับ แต่ร้อยโลมันคือมันคือความตั้งใจมันคือความพยายามทั้งหมด เพราะงั้นถ้าเราจะใช้คืนนะครับ เราก็ควรจะใช้คืนด้วยความตั้งใจ ความทุ่มเทแล้วก็ความพยายามที่เท่าๆกัน กลับไปที่ตอนที่เราตอนที่เรามาทำ Suunto ครับ แล้วเราต้องการจะรู้เกี่ยวกับตลาดวิ่งใช่ไหมครับ ก็ไปเจอพี่ท่านหนึ่งที่ทำกรุ๊ป สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า ครับ พี่คนนั้นก็คือพี่ป๊อก จนพี่ป๊อกเล่าเรื่อง ฮ่องกงร้อยที่เป็นที่มาของ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า ว่าทำไมแบบมีการแจก buff พี่ป๊อกเขาเคยเอานาฬิกามาให้ผม service ให้ครับ ตามปกติ แล้วก็ดูแลกันเป็นปกติ พี่พี่ป๊อกเขาใช้ Suunto ครับเขาเป็น big fan มาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาทำ Suunto แล้ว ก็เอานาฬิกาพี่ป๊อกมา service ให้ปกติทำความสะอาดล้างเครื่องเช็คซอฟต์แวร์ให้ใหม่ แต่บังเอิญมันเป็นความสื่อสารที่แบบผิดพลาดของผมเองครับ ผมให้ช่างเขาล้างเครื่องให้ใหม่ จนเหมือนนาฬิกาใหม่อะครับ แล้วในนาฬิกานั้นอะมันมี activity ที่พี่ป๊อกเพิ่งไปวิ่งฮ่องกงร้อยมา แล้วมันก็ถูกล้างออกไปหมดเลย ผมก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ผมรู้ว่าสนามนี้สำคัญมาก ก็ได้แต่ขอโทษพี่ป๊อกไป พี่ป๊อกก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ ก็ก็แค่บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับ จน จนเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วเมื่อประมาณเดือนสิงหาครับ พอดีผมต้องผ่าตัด แล้วช่วงพักฟื้นเนี่ยมัน วิ่งก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ แล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นซ้ำก็เลยมานั่งนั่งนึกว่าเออ ถ้า ถ้าวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย หลังจากเนี้ยชีวิตเราวิ่งไม่ได้แล้วมีอะไรที่ค้างคาไหม ก็นั่งไล่เรียบเรียงก็ไม่มีค้างคาเราเรามีความรู้สึกเราไม่ใช่นักกีฬาขนาดที่มี challenge มีเป้าหมายอะไรมาก แต่ว่ามันมีเรื่องเดียวที่รู้สึกเฮ้ยมันยังค้างคาอยู่นะเราเคยทำ move ของฮ่องกงร้อยของพี่ป๊อกหาย เรามีความรู้สึกว่าพี่เขาก็ไม่โกรธแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่เคลียร์สำหรับตัวเราเองแล้วก็พอดีงานที่เขาใหญ่ร้อยเนี่ยพี่ป๊อกเป็น co-founder ด้วยเราก็เลยรู้สึกเออถ้า ถ้าเราจะคืนเขาเนาะเราก็ใช้สนามที่พี่ป๊อกเป็น co-founder ด้วยเนี่ยแล้วก็วิ่งแล้วจบได้แล้วไปเหมือนเอาเส้นทางนี้มาคืนให้ได้ก็น่าน่าจะเหมือนรู้สึกดีสำหรับเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีแล้ว <laughs> เรียกว่าไม่มีแวบเข้ามาในหัวเลยครับคือด้วยความที่พอเราคุยกับนักกีฬาเยอะๆครับเรารู้ว่าร้อยโลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ชีวิตมันบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงครับคือวิถีวิถีของอัลต้าครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ยี่สิบชั่วโมงที่อยู่ อยู่ในเลสนะครับมันคือวินัยหลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่า pattern ในชีวิตเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ร้อยโลมันไกลไกลเกินกว่าที่เราจะออกแบบตารางชีวิตได้ แต่วันวันที่ตัดสินใจจริงๆว่าจะซ้อมเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ต้องปรับมากกว่าตารางซ้อมคือตารางชีวิตครับ คือพอเราตัดสินใจแล้วว่าเราต้องซ้อมแบบนี้นะเพื่อไปร้อยโลเราคุยเราคุยกับโค้ชโค้ชบอกว่า หนึ่งวีคเนี่ยต้องเก็บไมเลจให้ได้เท่านี้นะต้องมีชั่วโมงการซ้อมเท่านี้นะเราประเมินแล้วว่ารวนแน่นอน เอ่อทำงานแปด นอนแปดใช่ไหมครับอีกแปดเนี่ยก็คือเวลาของครอบครัวทีนี้เรารู้แล้วว่ามันมันไม่ได้มันต้องไปเบียดกับบางสิ่งบางอย่างการทำงานเนี่ยมันมันถูกฟิกไว้ที่แปดอยู่แล้วเราทำไม่ได้ สิ่งที่เราจะไปเบียดได้มีอยู่แค่สองช่วงคือเวลาของที่บ้านกับเวลานอนของเราเองอะไรเงี้ยครับก็เลย split ออกเป็นสองช่วงคือซ้อมวันละสองครั้งตื่นมาซ้อมตอนเช้าแล้วก็หลังเลิกงานพอตอนตัดสินใจก็ทำความเข้าใจกับแฟนนะครับว่าว่าเออมันเวลาเราจะหายไปบางช่วงนะอะไรเงี้ยฝากดูลูกบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ หลังจากที่พอตัดสินใจทำอย่างตอนที่คุยอะครับว่าเออเคยแม้กระทั่งคุยกับเพื่อนๆนะครับก็บอกเฮ้ยร้อยโลมันมันเป็นกระแสที่แบบไม่ควรจะเป็นแฟชั่นทำตามนะมันไม่ใช่แบบแค่วิ่งโกโก้นะอะไรเงี้ยตารางชีวิตมันจะรวนไปหมดเลยพอเอาเข้าจริงๆพอเจอกับตัวก็ตามคาดครับ รวนแบบรวนมากๆอย่าง ทุกอย่างมันต้องมีวินัยหมดอะครับ เช้าต้องตื่นซ้อมกี่โมงถึงกี่โมง หลังจากซ้อมต้องกลับมาทำงาน หลังจากทำงานก็ต้องแบบ รีบซ้อมรีบซ้อมเสร็จรีบกลับบ้านหา เวลาอยู่กับครอบครัวพยายาม manage ทุกอย่างให้ให้ให้แบบ ให้มันลงล็อกมากที่สุดอะครับ จน บางครั้งบางวันที่ซ้อมอะครับช่วงช่วงที่ที่ผมซ้อมมันก็ติดโควิดเนาะผมก็ซ้อมอยู่ที่บ้านวิ่ง treadmill ครับบางวันลูกยังเดินมาบอกเลยว่าแบบ เออพ่อเล่นกับหนูหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ได้บอกเออไม่ได้พ่อพ่อต้องซ้อมวิ่งนะอะไรเงี้ย บางครั้ง เคยมีบางครั้งที่ซ้อมอยู่ลูกก็บอกบอกว่าพ่อเล่นพ่อเล่นกับหนูหน่อยเถอะ พ่อวิ่งเยอะกว่าเล่นกับหนูอีก มันก็แบบ มันก็จุกประมาณหนึ่งนะครับแต่เราเรารู้ว่ามันมัน มันไม่ใช่วิถีชีวิตที่เราใช้ไปตลอดครับมันเป็นแค่ช่วงพีเรียดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันจะค้างคากับเราไปอีกนานเลยถ้าถ้าวันหนึ่งเราไม่สามารถกลับมาวิ่งได้แล้วเนี่ยน่าจะมีแค่เรื่องนี้แหละที่มันรู้สึกว่ามันยังคาใจเราอยู่อะไรเงี้ย พอพอลงสนามจริงช่วงช่วงเขาใหญ่ร้อยมันแบ่งเป็นสี่ stage ใช่ไหมครับ stage แรกเนี่ย เรา เราเหมือนเราเรากดดันตัวเองมากไปครับพอลงเสร็จปุ๊บเราก็ jog ตลอดเลยและด้วยความที่สภาพมันไม่เหมือนสภาพที่เราคุ้นเคยครับปกติเราวิ่งใน trail ใช่ไหมครับ ต่อให้เราก้มหน้าวิ่งเนี่ยเวลาเราเห็นแนวรากไม้เนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันเป็นเนินขาขึ้นหรือขาลงใช่ไหมครับแต่พอมันเป็นถนนมืดๆเนี่ย มันเรามองไปเราก็เห็นแต่คอนกรีตกลายเป็น กลายเป็นระหว่างทางช่วงแรกเนี่ย jog ขึ้นเนินตลอดเลยครับ มันเลยกลายเป็นเหมือนเผาพลังงานโดยโดยแบบ โดยเกินจำเป็นไปค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็พอเข้าพอเข้า stage สองเนี่ยก็เริ่ม เริ่มหลงไปกับบรรยากาศของการแข่งขันละเพราะว่าทุกคนไม่มีใครคุยกันเลยวิ่งกันแบบหน้าตาเคร่งเครียดมาก เราก็เราก็ลืมตัวนึกว่าแบบเออเรามาแข่งขันทั้งจริงๆเรามาเพื่อปลดล็อกบางอย่างของเราเองเราไม่ได้เราไม่ได้มาแข่งขัน ก็ ก็ไปด้วยความที่แบบไม่ไม่ค่อยสนุกอะครับไม่ happy รู้แค่แบบเออเนี่ยทุกคนวิ่งเราก็วิ่งอะไรเงี้ยจน จนท้ายๆของ stage สองครับเจอลัชชี่ครับอ๋อลัชชี่บอกอ้าวพี่เบิร์ดสู้ๆนะอย่าเลิกนะอะไรเงี้ยก็จนทำให้ความรู้สึกที่เหมือนแบบเออเราเรามาเจอเพื่อนๆเรามาพบปะคนนะแล้วเราก็มาวิ่งเพื่อแค่เคลียร์เป้าหมายของเราเองเราไม่ได้มาเพื่อแข่งกับใครอะไรเงี้ย feeling ก็เริ่มดีขึ้น ทั้งหมดแรงจริงเนี่ยคือช่วงแถวๆประมาณเกือบเกือบห้าสิบโลครับ ใช่ยังไม่ถึงครึ่งเหมือนที่หมอเมย์บอกเลยพี่พี่หมอพี่หมอเมย์ถามว่าซ้อมมาเท่าไหร่ back to back เท่าไหร่ผมบอกผม back to back ยี่สิบ ยี่สิบถนนแล้วอีกวันหนึ่งก็ไปยี่สิบ hill repeat อะไรเงี้ยครับเขาบอกอ่ะงั้นก็น่าจะได้เรื่องของเกณฑ์ ปกติถ้าเรา back to back มาเท่าไหร่เราก็จะได้เราก็จะไปได้ประมาณเท่านั้นยี่สิบ กับยี่สิบก็อาจจะเป็นแค่สี่สิบแต่ว่าได้เกณฑ์ของภูเขามาอาจจะเป็นห้าสิบแล้วก็ตามที่หมอเมย์เตือนเลยครับ พอ เข้าระยะที่ห้าสิบเนี่ยเริ่มหมดหมดแบบรู้สึกว่าเออขามันขามันหนักมันล้าอะไรเงี้ยใจนี่ไป pace หก pace เจ็ดแล้วแต่ว่า pace จริงยังอยู่ pace เก้าอะไรเงี้ยพอพอระยะแปดสิบโลไปแล้วมันเหมือนแบบมัน พอกล้ามเนื้อมันมันรับไม่ไหวแล้วครับมันเริ่มไปลงที่ข้อต่ออะไรเงี้ยครับทุกก้าวที่เราวิ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจ็บเจ็บเข้าไปข้างในครับทุกทุก step ที่ที่เรา jog ไปเลยครับ คือพอช่วงที่เราหมดจริงๆอะครับมันมันเป็นเรื่องของ ระยะเวลาที่เราซ้อมสี่เดือนที่ผ่านมาแล้วเราเราเริ่มมีความรู้สึกว่า ตอนเราเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นเป้าของเราคนเดียวใช่ไหมครับเพื่อ เพื่อที่จะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จแต่ระหว่างทางมันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียวแล้วครับระหว่างทางเนี่ย ไลน์คุยกับโค้ชทุกวัน วันนี้ซ้อมยังไงเป็นยังไงบ้าง feeling ดีไหมพรุ่งนี้ซ้อมยังไง แล้วก็มี race ที่ race ต้องซ้อมโค้ชก็วางแผนให้ว่าแต่ละ race ควรซ้อมยังไงหลังจาก race พักฟื้นยังไงคุยกันทุกวันนะครับตลอดสี่เดือนก่อนที่จะถึงวันแข่งหรือแม้กระทั่งเรื่องเมื่อกี้ที่ที่เล่าให้ฟังนะครับวันที่ผมซ้อมเนี่ยลูกมาขอเล่นด้วยแต่ผมเล่นกับลูกไม่ได้เพราะผมต้องซ้อมผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียวแล้วครับเราเราแลกบางอย่างมาอะไรเงี้ยครับ ก็เลยก็เลยก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออมัน มันมันอีกแค่นิดเดียวเองแล้ว เราไม่สามารถคืน ช่วงเวลาสี่เดือนที่เราขโมยจากหลายๆคนกลับไปให้เขาได้ครับมันจะกลายมีเรื่องปัญหาใหม่สำหรับอีกสำหรับเราอีกถ้าเราไม่จบ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันอีกนิดเดียวเองก็ ก็ ถ้าภาษานักวิ่งก็ใช้คำว่าบทครับก็ค่อยๆบทค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆครับ
เจ็บตั้งแต่สี่สิบแต่กัดฟันเพื่อพี่ป๊อกเลยพี่ สุดสุดจริงคือคือไม่เคยวิ่งมาราธอนที่ไหนด้วยพี่
ขอบคุณนะครับพี่
แล้วฝืนตัวเองมาตั้งแต่สี่สิบโลอ่ะฝืนฝืนแบบ อยู่กับตัวเองอ่ะ
รู้ตั้ง รู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว รู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะวิ่งเพราะอะไรขอบคุณครับ โอ้ติดในใจมาหลายปีมากพี่ ครับ ปีหน้าวิ่งอีกเปล่า ไม่เอาแล้วพี่
ที่จริงคุณเบิร์ตเนี่ยเอา Suunto ผมไปแล้วก็ไป ไปไปดูแลให้แต่ปรากฏว่าเส้นทางวิ่งที่ถูกบันทึกไว้ฮ่องกงร้อยที่ถูกบันทึกไว้มันหายไปหมดเลย สำหรับนักวิ่งเองเนี่ยรูทที่วิ่งมาเนี่ยมันสำคัญมากแต่ทีนี้ต้องต้องคิดก่อนว่าเจตนาคุณเบิร์ตดีมากไปบริการแต่สุดท้ายทำหายผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วคุณเบิร์ตก็ขอโทษแล้วผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คุณเบิร์ตเขาเป็นคนน่ารักมากแล้วก็วันนั้นผู้บริหารมาเยี่ยมเยือนประเทศไทยแล้วเขาก็พามาหาที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มาขอโทษอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณเบิร์ตรู้สึกว่า เอ่อไม่อาจจะไม่สบายใจผมผมแทบจะลืมเรื่องนี้ไปเลย วันหนึ่ง คุณเบิร์ตมาบอกว่าเขาจะวิ่งร้อยโล ผมก็ดีใจแล้วก็งานนั้นผมเป็น founder คุณเบิร์ตก็บอกว่า ถ้าเขาจะวิ่งร้อยโลในครั้งแรกในชีวิตเนี่ยเขาก็อยากจะมาวิ่งงานที่ผมมีส่วนร่วม คุณเบิร์ตฝึกซ้อมน้ำหนักลด ใช้เวลาซ้อมมากผมเห็นใน Facebook มาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่วันนี้ผู้ชายคนนี้ <coughs> ทำ ทำเส้นทางร้อยโลด้วยตนเองเพื่อมาคืนผม ด้วยกำลังกายของตัวเองด้วยการฝึกซ้อมทุ่มเทมุ่งมั่นทำร้อยโลครั้งแรกในชีวิต เพื่อจะกลับมาคืนเส้นทางผมเป็นอีกสิ่งหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตผมที่ผมรู้สึกประทับใจมาก ผมรู้สึกขอบคุณทั้งคุณเบิร์ตที่เป็นส่วนตัวแล้วก็ขอบคุณ ดี เอ็น เอ ของ Suunto ที่เป็นคนแบบนี้บริการลูกค้าแบบนี้ไม่ใช่แต่ผมอย่างเดียวทั้งบริการลูกค้าทั้ง service ทั้ง service mind ที่อยู่ในตัวของ Suunto เองก็ขอบคุณครับ
โล่งครับ รู้สึกแบบ มันย้อนไปตั้งแต่วันวันแรกที่เจอพี่เขาเลยพี่เขาเคยคุยอะไรเคยเคยแนะนำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเรา เราได้เราได้ตอบแทนเราได้คืนพี่เขาแล้วอะไรเงี้ยครับ การที่นักกีฬาไปวิ่งร้อยโลอย่างเงี้ยเขาต้องทุ่มเทขนาดไหนทำไม ทำไมเขาถึงซีเรียสหลายๆฟังก์ชันในนาฬิกาอะไรเงี้ยครับคือตอนแรกเนี่ยฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันเนี่ยเราใช้เพื่อ เพื่อแนะนำเราใช้เพื่อตอบคำถามใช่ไหมครับว่าเออฟังก์ชันนี้นะมันใช้อย่างนี้เพื่ออย่างนี้แต่พอเวลาเวลาเราต้องใช้จริงเนี่ยตั้งแต่วันที่ซ้อมละตารางซ้อมเอ่อคุณภาพการนอน วันที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยนอนเต็มที่ไหมวันนี้จะ train ได้หนักมากน้อยขนาดขนาดไหนการ train คุมโซนคุม pace คุม heart rate อะไรพวกนี้ครับมัน ความรู้สึกมันต่างไปจากเดิมเลยเราเราเริ่มมีความรู้สึกว่าอ๋อทำไมเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าใจคำว่า คำที่ Suunto เคยบอกครับเขาบอกว่า อย่าให้นาฬิกามา control เรานาฬิกามันถูกออกแบบมาให้เราอ่ะรู้จักตัวเราเอง เพื่อที่วันที่วันที่เราซ้อมหรือวันที่เราแข่งจริงเนี่ยเราจะได้ฟังเสียงตัวเราเองมากขึ้นมากกว่าสิ่งที่นาฬิกาบอก ครับจนจนพอเราซ้อมจนวันแข่งจริงเนี่ยมันมันเลยทำให้เรารู้เลยว่าใช่จริงๆแบบ คนที่เราบอกบอกตัวเราได้ดีที่สุดเนี่ยว่าเราไหวไม่ไหวพอหรือไม่พอครับมันคือมันคือ feeling ของตัวเราเองที่เราเรียนรู้คู่กันมากับนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาคู่ใจครับที่เราใช้มาตลอดระยะเวลาในการซ้อมครับ